ไปดูไฮไลท์ครับ MEA ฟุตซอลไทยลีก 2024 ครับ นัดที่ 24 ของฤดูกาลแบล็คเพิร์ลกับสุราษฎร์ธานีเนี่ยโอกาส 2 ครั้งเลยครับ เปิดมาช่วงต้นเกมของ ทีมเยือน ติดเซฟอารุธทั้ง 2 ครั้งแล้วก็เจ้าบ้านบ้างจรูนเดชยิงลูกนี้ 1-0 เลยครับ นาทีที่ 3 ครับเจ้าหม่ำยิงแล้วบอลมันฮุกเข้ามุมไปเลยครับ โอกาสแรกในเกมนี้ครับแบล็คเพิร์ลได้ประตูขึ้นนำเลยครับ มาของสุราษฎร์ซ้ายเปิดมาติดทางอารุธครับ รังสิมันครับกดเข้ามาแล้วเซฟด้วยขาครับอารุธ ให้มาธนวัฒน์ยกแล้วเป็น 2-0 เลยครับนาทีที่ 5 ครับเจ้ามิว หลบแล้วก็งัดเข้าไปครับ โตกลับนี่เฉียบขาดมากครับวันนี้ เจ้าบ้านแบล็คเพิร์ล ยิง 4 เกมติดครับ ธนวัฒน์ ฟรีคิกของสุราษฎร์ซ้ายติดเซฟแล้วจะซ้ำอีกทีก็ไม่เข้ากรอบครับรังสิมันครับ จ่ายมาที่วิทยากดมาแล้วมาเข้าทางรังสิมันวิ่งมากดขวาไม่เข้ากรอบครับ3คนหลุดมานาวินให้แล้วยิงลูกนี้ 3-0 เลยครับ หลุดมา 3-1 ไงครับจ่ายให้รัตนชัยขันทองยิงไปติดเซฟนิดนึงครับของ ทางอภิรักษ์คำสิงห์นอก แต่ว่าปัดไม่อยู่ครับ นาที 14 เจ้าบ้านมาอีกลูกมาต่อเปิดเที่ยวนี้ให้นาวินบ้างครับ นาทีเดียวกัน รัตนชัยขันทองครับให้นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ เป็น 4-0 ครับ จบแต่ละครั้งนี่เฉียบขาดมากครับแน่นอนมากครับแบล็คเพิร์ลหลุดมาอีกแล้วจรูนเดชยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับครั้งนี้จ่ายไปติดได้ครับไตรรงแล้วมาเข้าทาง ของจรูนเดชลากมายิงโอกาสของสุราษฎร์บ้างไม่เข้ากรอบครับ นี่ไหลมาแล้วยิงอีกครั้งก็ไม่เข้ากรอบอีกครับรังสิมันหลุดอีกแล้วธนวัฒน์ยกชนคานแล้ว ซ้ำเรียบร้อยครับ นาวินครับ บวกลูกที่2ของเขาในเกมนี้ครับ ให้เจ้าบ้านหนีห่าง 5-0 ครับนาที 19จะเหนือชั้นเลยครับธนวัฒน์คานขวางไว้ครับแล้วตกมานี่นาวินซ้ำนิ่มๆลุ้นแฮตทริกครับนาวินแล้วเลื้อยมาสุราษฎร์แปะลูกนี้ 1-5 ครับไล่มานาที 20 ครับ ที่สุดท้ายของครึ่งแรกจากวิทยาด้วงภู เล่นกับไตรรงค์ครับแล้วขวาครับวิ่งมาแปร เน้นๆ ตีไข่แตกได้ครับก่อนจบครึ่งแรก มาครึ่งหลังครับเจ้าบ้านในชุดดำเคลียร์บ้าง โอกาสสุราษฎร์เปิดมายิงอีกแล้วครับไม่ถึงนาทีติดเซฟของอรุณเซนบัต ให้มาได้กดอีกทีติดอีกครับ นี่ไงครับ เปิดมาดุแล้วเจอของฟาบี้ ยัดเสาแรก หลบสวยเลยครับฟาบี้แต่ว่าไม่ผ่านทางณัฐนันท์ไพฑูรย์ เปลี่ยนประตูมานะครับสุราษฎร์อีกทีชนเสาอีกครับโอ้ฟาบี้ ยังนับหนึ่งไม่ได้ครับ พยายามอยู่ เดี๋ยวนี้มาใหม่กดอีกทีติดเซฟครับทางรัตนชัยขันทอง มีจังหวะของพรมงคลอีกทีก็ติดเซฟณัฐนันท์ไพฑูรย์สุราษฎร์ยิงมาเป็น 2-5 เลยครับ โอ้เอาจนได้ครับครึ่งหลัง ไล่มาแล้วครับนาที 25 รังสิมันจันทนพคุณ รับไม่อยู่ครับลูกนี้อรุเซนบัต ได้เฮบ้างครับ แฟนๆทีมเยือน แล้วมาใหม่เปิดยัด เกือบได้ครับ เปิดยัดของรังสีมันไปโดนหน้าขาของจุตินันท์รักษาทรัพย์ครับอย่างดีที่บอลเนี่ยข้ามคานมาใหม่ฝาบียิงอัดตรงนี้ติดเซฟครับ จี้แล้วฉีดยาเลยครับไม่ผ่านณัฐนันท์แล้วโต้กลับมาของสุราษฎร์แต่เน้นๆไม่ได้ครับโตต้า โอ้เกือบได้เกือบโดน ทั้งสองฝั่งเลยครับอารุธเนี่ยมารอดักอยู่ครับ มาใหม่ของฝาบียิงอีกทีก็ติดเซฟอีกครับโอ้เซฟเยอะเลยครับครึ่งหลังของณัฐนันท์ไพฑูรย์ ตัดมาแล้วได้ยิงฉลับ 3-5 ครับไตรรงค์เพชรเทียม ฉลับขาของพลมงคลนะครับ ขายกค้างไว้ครับบอลไปสะดุดและเปลี่ยนทางเข้าครับ นาที 31 ครับทีมเยือนไล่มา 3-5 แล้วครับโอ้คึกเลยครับช่วงนี้ มาใหม่ลวนโกเมสยิงฉลับ ไม่เข้ากรอบครับ เกือบเหมือนกันครับบอลเปลี่ยนทางอีกแล้วครับ ตัดมาแบล็คเพิร์ลตั้งแล้วโล่งๆยิงลูกนี้ขยับนำห่างอีกครั้งครับ 6-3 ตั้งมาโอ้โหเซตกันจนได้ช่องให้นาวินเนี่ยได้ยิงโล่งๆเลยครับและเป็นแฮตทริกเลยครับ นาวินรัตนวงศ์สวัสดิ์นาที 34 มาอีกทีรัวเลยครับทีนี้นาที 35 เป็น 7-3 ครับเที่ยวนี้เป็นโล่งๆของจรูนเดชหมื่นเที่ยง มีลุ้นแฮตทริกอีกหนึ่งคนครับ ถวายพานจากสุภกรบวรรัชดากุล 7-3 ห่าง 4 ลูกอีกแล้วครับมาใหม่แล้วยิงอัด ไม่เข้ากรอบสุราษฎร์ลุยมาเน่งๆยิงหลุดอีกครับทาง ไตรรงค์แต่งมาดีแล้วครับแต่ว่าพยายามจะอัดบอลมันหลุดออกนอกกรอบไปครับจบเกมครับแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสุราษฎร์ธานี7-3นะครับเป็นทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเกมคู่นี้ครับ